ร้องเพลงเถอะ
มีร้องเพลงหยังเลย เพลง
เพลงอะไรตามอยู่
โอ้ เปิดเพลงเถอะนะ โอ้ วิทยุก็ดังแฮงอยู่ ดังก็บ่แฮง เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลามาบ้านเก่า ดินแดนที่เราเคยมา
ดังๆ
ถึงไม่พอ ขอไปตายอาบหน้า อาบน้ำโลก ตั้งมาชาตินี้
นอนร้องเพลงอยู่ เฮ็ดจั่งใด๋สินอนหลับตา
3 วันขันมาเข้ามา
โอ้ เพลงก่อน
น้ำตานองหน้า ไปข้าง
โอ้ ไปก็นอนหลับอยู่ตรงนี้ตามหาว่าซั่น
ลังเล
เอาคุยบ่
ขึ้นรถมี
บ่ต้องฟังเพลงเฮ็ดได้นอนหลับ มาคุยเบิ่งสิคุย เอานอนเด้อ
นอน นอน นอนแล้วเว้ย
เอ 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 นอนเด้อ แมวมากัดเด้อ แมวเอ้ยแมวมากัดตาเด้อ ตุ๊กแกเด้อ หลับตา หลับตา ตุ๊กแกกัดเด้อ ตุ๊กแกมาแล้ว ตุ๊กแกมาแล้ว แมวโพงมาแล้วเด้อ นอน นอน นอน
เอาใกล้หลับตาแล้ว ไม่ได้หลับยาย
เอ เอ นอนเสียเถิดน้องนอน อย่ามัวอาวรณ์อะไร อะไรอีกวะ ก็นอน นอน นอน ร้องบ่เป็นดอก เอานอน แมวเอ้ย แมวโพงเอ้ย มากัดคนเด้อ
แง่งหลายปี
คนไม่นอนเลย นี่เมื่อไรจะนอน นอน นอน เดี๋ยวแกจกกินตับเด้ นอน ท่านป่วยแล้วเด้เนี่ย นอน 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 โอ้ เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ตาอย่าเพิ่งนอนเด้อ อย่าเพิ่งนอนเด้อ
ไม่
นอน อย่าเพิ่งนอน เดี๋ยว อย่าเพิ่งนอน
เดี๋ยวหลับ
โอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ตา ตา เพิ่งนอน อย่าเพิ่งนอน นะ พามะพร้าวให้กินแน่นี่ อยากกิน
โอ้ อันนี้มะพร้าวแก่ กินบ่ได้
มันกินได้ ยังที่กินบ่ได้
กินได้จังไดเนาะ บ่แม่นมะพร้าวอ่อน
เอา มันกินได้นี่ เขาว่ามะพร้าว พร้าวแก่มันยิ่งแก่ยิ่งมันเด้อตา พาแน่
มันนี่แหละ มันแฮนเอา
โอ้ย พาแน่ มันกินบ่ได้แน่
เอาไปไว้ก่อน เดี๋ยวสิผ่าให้หรอก มันจะกินได้หรือบ่ได้
กินได้ บอกให้ผ่าให้แน่ ผ่าไหมนี่ ผ่าบ่
ผ่า ผ่า
จะว่ากินบ่ได้วะติ เวลากล้วยสุกคือยังกินได้ ตา คือบ่เห็นว่ากินกล้วยดิบ
อันนั้นมันกล้วยสุก มันคนละอย่างกับ เอ้า มะพร้าวแห้งเนาะ
กล้วยอ่อนคือบ่เห็นถามหากิน ถามหาแต่กล้วยสุกกิน อันนี้มะพร้าวก็คือกันตัวตา อันอ่อนมันกินบ่ได้หรอก มันกินอันแก่นี่ กล้วยยังกินอันกล้วยสุกเด้ อันนี้มะพร้าวมันก็สุก กินได้
นี่มะพร้าวสุกเนาะ มันแม่นกล้วยสุก
เออ แม่นติวะ โอ้ย งงเลยว่ะ
ประสาทกินแล้ว ยายอันนี้จะกินฮอดมะพร้าวสุก
เอา เวลากล้วยสุกก็ยังหากล้วยกินเนาะ บัดมะพร้าวสุกคือกินบ่ได้วะ
มันกินได้อยู่ คันเอาน้ำกะทิมันไปใส่กล้วย
โอ้ย
กล้วยสุกมันถึงจะกินได้
เอ้ย เวลากล้วยดิบ กล้วยอ่อนคือบ่ถามหากินแหน่ ถามหาแต่กล้วยสุกกิน อันนี้มะพร้าวมันก็จะกินสุกได้คือกันนะเว้ย โอ้ย
เนี่ยเขาเอามาใส่กับกล้วยสุกถึงจะกินได้ มะพร้าวสุก
โอ้ย บ่กินก็บ่กินว่ะ กล้วยดิบก็บ่กิน จะกินกล้วยสุก บัดมะพร้าวสุกคือกินบ่ได้
มันยังว่ามันกินบ่ได้เนาะ
เออ บัดกล้วยสุกคือกินได้
กล้วยสุกกับกล้วย โอ้ กับบักพร้าวสุกมันบ่คือกัน
โอ้ย งง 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 ยายงงเว้ย กินบ่ได้ก็บ่กินวะ
ยายอันนี้กวนเว้ย นอนบ่ได้นอนเลย ลุกหนีดีกว่า บ่ได้หลับได้นอนเลยเว้ย ไปหานอนทางอื่นเนาะ